ที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับแต่ว่าที่ชิบูย่านะครับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเนี่ยโอ้โหมีการแบบว่าปิดถนนฉลองกันเลยทีเดียวนะครับก็แปลว่าเราเนี่ยสมน้ำหน้าลูดิเกอร์กันใหญ่เลยนะครับแต่บอกคำเดียวว่าเละนะครับในเพจแฟร์นะครับลองไปดูกันได้นะครับ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงฟุตบอลโลกกันเหมือนเช่นเดิมนะครับไปเกาะติดกันเหมือนเดิมนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าช็อกสองวันติดเลยนะครับสำหรับฟุตบอลโลกเนี่ยวงการฟุตบอลเอเชียเนี่ยสะเทือนโลกจริงนะครับเหลือจะเชื่อนะครับทีมชาติญี่ปุ่นโค่นเยอรมันลงได้นะครับก็ใครได้ดูเกมนี้บ้างครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยจริงๆนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้นั่งดูเกมนี้เนี่ยก็ครึ่งแรกเนี่ยญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นรองทุกอย่างเลยนะครับนึกว่าน่าจะโดนไม่ต่ำกว่าสามเม็ดแล้วนะครับเพราะว่าการครองบอลก็ทำได้แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับแต่มาครึ่งหลังเนี่ยฮาจิเมะโรยสึนะครับแก้เกมแบบได้ดีมากเลยนะครับกล้าเปิดแรกแล้วก็เปลี่ยนตัวถูกที่ถูกเวลานั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยหาจุดอ่อนเยอรมันจนเจอนะครับก็พลิกแซงชนะไปได้สองต่อหนึ่งครับจากลูกยิงของริสึโดอันกับทาคุมะอาซาโนะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสองแข้งที่ค้าแข้งอยู่ในลีกเยอรมันด้วยนั่นเองนะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับแล้วก็ผมไปเช็คข่าวมาช่วงดึกเนี่ยโอ้โหแม้ว่าฟุตบอลเนี่ยจะจบประมาณสักเที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่นนะครับแต่ว่าที่ชิบูย่านะครับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเนี่ยโอ้โหมีการแบบว่าปิดถนนฉลองกันเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงที่โอซาก้าผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็แฟนบอลญี่ปุ่นก็แห่ไปดูบอลที่นั่นกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคึกแล้วก็ต้องบอกว่ามีการฉลองกันแบบสุดเหวี่ยงเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงดึกของทางญี่ปุ่นเป็นวันที่ประวัติศาสตร์ของพวกเขาแล้วก็เป็นชัยชนะที่สุดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นที่สร้างความกระหึ่มโลกในครั้งนี้นั่นเองนะครับส่วนบทสัมภาษณ์ของโมริยาสึหลังเกมนะครับเขาก็ยังชื่นชมวงการฟุตบอลเยอรมันนะครับว่าช่วยทำให้นักเตะญี่ปุ่นแข็งแกร่งนะครับเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะครับทำให้วงการฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยเลียนแบบนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีบุคลากรคนเยอรมันเนี่ยมาวางระบบให้กับสโมสรแล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับแม่นี่เขาเรียกว่าศิษย์ล้างครูหรือเปล่าฮะมาวันนี้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยมาโค่นบอกว่าต้นแบบของพวกเขาไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับทีมชาติเยอรมันนะครับที่ก่อนหน้านี้เองเขาก็มาวางรากฐานให้กับบอลญี่ปุ่นก็เคยมีดีลนะครับดึงผู้เล่นญี่ปุ่นในเจลีกเนี่ยไปค้าแข้งที่บุนเดสลีกาเยอะเลยนะครับก่อนหน้านี้เองก็ถือว่าแสบมากๆนะครับสำหรับญี่ปุ่นที่มาวันนี้พวกเขาโค่นเยอรมันที่เป็นต้นแบบของพวกเขาลงได้นั่นเองนะครับส่วนอีกประเด็นที่เป็นดราม่านะครับหลังจบเกมเนี่ยก็คืออันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับที่ทำท่าวิ่งประมาณว่ากวนๆแล้วก็เย้ยนะครับตอนที่ทีมเนี่ยนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับจริงๆเรื่องนี้สื่อญี่ปุ่นผมไปเช็คมาไม่มีที่ไหนเล่นแล้วก็ตั้งคำถามเรื่องนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ที่บ้านเราเนี่ยดราม่าจัดเลยครับนะฮะก็แปลว่าเราเนี่ยสมน้ำหน้าลูดิเกอร์กันใหญ่เลยนะครับหลังจากที่จบเกมนะครับแล้วก็ทีมชาติเยอรมันก็แพ้กับญี่ปุ่นนั่นเองนะครับรวมถึงชนาธิปเองก็โพสต์ไม่เชิงเพราะหมั่นไส้ลูดิเกอร์หรือเปล่านะครับแต่โพสต์ของชนาธิปเนี่ยบอกว่า เยอรมันเนี่ยประมาทเองนะครับคงไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยทั้งวินัยดีแล้วก็ใจสู้นั่นเองนะครับซึ่งก็แฟนบอลไทยก็ไปกระหน่ำคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเพียบเลยนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ดราม่าแล้วก็ถูกพูดถึงอยู่มากๆเลยนะครับภาพที่อันโตนิโอ ลูดิเกอร์วิ่งเหมือนกับเยอะๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถูกเอามาเป็นไวรัลแล้วก็ล้อเลียนกันเพียบเลยนั่นเองนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่บ้านเรานะครับหลังจบเกมเนี่ยเพจแฟร์นะครับที่ดูแลโดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับไม่รู้ว่านึกคึกอะไรนะครับอยู่ดีๆขยันรอบดึกนะครับมาโพสต์ข่าวเกาะกระแสกับเขาด้วยนะครับแต่เป็นเรื่องนโยบายนะครับที่เตรียมเปิดให้สโมสรเนี่ยเข้ามาพูดคุยแนวทางพัฒนาทีมชาตินะครับซึ่งหัวข้อข่าวนั้นระบุว่าสมาคมได้ประสานสโมสรสมาชิกนะครับเพื่อเสนอแนวทางแล้วก็แผนงานการพัฒนากีฬาฟุตบอลนั่นเองนะครับก็เนื้อข่าวเนี่ยมันไม่มีอะไรมากครับมีแค่สองพารากราฟแล้วก็มีแค่เชิญสมาชิกสโมสรนะครับมาช่วยวางแผนบอลทีมชาติเสนอแนวทางให้สมาคมได้เลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอ้โหแต่กลายเป็นว่าเหมือนโบกรถทัวร์ไปจอดซะงั้นเลยนะครับแฟนบอลไทยเนี่ยไปคอมเมนต์ถล่มกันยับเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเป็นร้อยคอมเมนต์เลยนะครับผมไม่ไหวที่จะคัดมาอ่านจริงๆนั่นเองนะครับแต่บอกคำเดียวว่าเละนะครับในเพจแฟร์นะครับลองไปดูกันได้นะครับต้องบอกได้เลยว่าบันเทิงจริงๆนั่นเองนะครับไม่รู้อยู่ดีๆนึกคึกอะไรขึ้นมานะครับมาโพสต์ในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังอินกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ามันมีข้อเปรียบเทียบไงนะฮะฟุตบอลไทยมันอยู่ประมาณนี้แล้วก็เราเหมือนกับไปโพสต์อิงกระแสเขานั่นเองครับก็เลยโดนทัวร์ลงซะเรียบร้อยนั่นเองในเพจแฟร์นั่นเองก็นั่นคือประเด็นที่ผมมาฝากในคลิปนี้นั่นเองนะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ